ดูดูใหญ่เหลือแขน วันนี้อินทำมาหากินจะปามาดูเห็ดเจ้า
ดูเจ้ามันไปถ่ายต่อนะที่
นี่เจ้าอันนี้
ถ้ามันเงาก้อยว่ะ
เป็นห้องว่าเห็ดจันอีกอะ กินได้อยู่เจ้า เต็มหูตั้งภาคอีสานตั้งเปิ่นห้องเห็ดหยำหูเจ้า
ตามวิเอานะไม่กินนะก้า
ดู
ขอเฮ็ด
ฮอฮอดอกนี่เหรอ
ของานนะ
หันฮะ
ฮะ
ด้าน
เออขอสี่หายเนี่ย
นี่เจ้า
เอ้ย
โอ้มันใหญ่แต่นะพอเต่าหน้าใหญ่แหละหน้าคนกำกันเจ้า
ข้าผมเงาวิหานาซานะจับเบี้ยทำไมหอบแบกกับแบกได้
เจ้า
เอามาออกก่อนเนี่ยก็จันน่ะ
เปิ้นเขไปเก็บกระแตมได้อยู่
ก็จานกะ
ไหนอ่ะ
ตะกี้
ไม่เฟิงนะแต่ง่ายกี่แล้วเอาเตียเนี่ย
เนาะ
พี่แล้วมามา
เอ
ได้กินนั้น
อ
เออนี่
แกงต้มยำลาบเนี่ยค่ะ
แกงส้มนี่หวี
อยากบอกว่าดอกแต่ดอกว่า
แกงส้มไม่สามเนี่ย
เดี๋ยวไปเหงาเนาะ
ห่อยำอย่างเฮ็ดคนก็ดีอ่ะมัน
ยำให้คนก็ได้หมดอ่ะ
ได้
เหนียวก็
อืมเหมาะ
เหนียว
ว่ามันบ่เหนียวมันกินแล้วมันแล้ว
เออ
บ่แล้วพอเหรอแค่นี้พอ
อันนี้มันหนุ่มปีแรกหาล่างบอลเทา
อืม
น้อยๆเดียว
มันได้กินก็เลย
ดีจ้ะเฮ็ดจานนะกี่ปี
เห็ดจั่นแต่โหดตั้งอื่นเปิ่นห้องเฮ็ดหยังนี่ดอกไงขนาดเลย
เฮ็ดเขานี่เขาเฮ็ดอันเขาห่อเฮ็ดนี่นะ
อันนี้เฮ็ดคนดงบอกเขาเอ๊ะเฮ็ดคนดง
กะ
เอาได้ก๋วยแล้วพี่นะจะเอาปิงบื้อนะ
อันนี้มันเป็นเฮ็ดคนดง
บื้อไอ้ดังไผ่ถาดใส่ปิงละหาโคปิงละ
ได้เฮ็ดลมที่ให้เนาะ
ใหญ่เลยแขนกันได้ลงไหม
เอ็ดโคนนะ
ยายอ่ะ
เออได้เฮ็ด
ถ้าเป็นเอ็ดโคนนะ
เฮ็ดคนอันของอีเนาะ
โอ้
ถ้าเอ็ดโคนนี่ดอกคือว่ามันขายเป็นดอกแล้ว
แต่บอกให้อีมาถ่ายมันถ่ายนะเจ้าหายืนเพียงอกนี่ อ๋อเป็นจันเป็นจัน
<laughs>
เดี๋ยว เอ้ยก็งงกันงาง
อันนี้เฮ็ดคนดง
ไปพอไปสร้างปูนนะพี่เนาะ
ออกหลอขั้วอะไรกะ
เออ
ดอกมูนั่นพวกเอ็มมามา
มันว่าเห็ดจั่น เห็ดจั่นติมออกเก้าจันน่ะเจ้าแต่มหูเปิ่น
ฮะ
ต่อจันขั้วอะเนี่ย
ห้อง
เห็ดขนดง
มีคนโดนอีตายไปสิกระดอก
ได้แต่ไม่ไหนไม่ได้
อยู่ตรงปุ๊บ
ส่ง ทีนี้
มา
เจม
อากามาหวยใส่
มาดูดิ
มันจะมืดมืดหน่อยมันเอาคือเอาคืมนี่ฝนจะตก
เออมันแจกต้องเพ่นี่
มันเคี้ยใส่มาพาจะได้
ต้องไปจุดไหน
อีกะอิน
เอาไปกระมังไว้หมด
ตั้งโชเปิงอ่ะดอกนั่นนะไปในบ้านนะ
ให้เอาอันนี้เด้อ
ดอกแต่ดอกว่าดอก
สามสองเนี่ย
เจ้าแง่ก็ได้
เออหน้าหวีที่บ้านห้านะ
ใหญ่แหลหน้ากันน่ะ
เออจีกันเนาะนี่นุ่มอยู่
เออเนี่ยกาที่บ้านที่ตัดละหันเดี๋ยวตั้งห้านะจะซาใส่เงาเงี้ย
ว่า
มันแล้วใจมันกำมาโซ
นี่มันเป็นไงนะ หาหอเพ่ดิ
จะเอาอันนี้อ่ะ
ปิงบะปิง
เออเอาอันงามๆไปกำเหรอ
ปิงบะ ปิงบะเฮ้ย
แล้วเอางามๆ
อันนี้มันเป็นสามเศร้าอ่ะ
เออ สามก้อนเจ้าแหละ
ก็หอมติ่งกวางลดลงหูกวางลดลง เอ๊ะเนี่ยไปหลาบอ่ะ
กะ
ย้ำ
เออ
ตายกะ
เออ
อันนี้มันใหญ่เหลือเปิ่นเนาะ
แต่แล้วพี่ชามันดอกน้อย
แต่อันนี้แบบกว้างนะฮะ
ดอกน้อยจุ๋มดอกน้อย
เออ
โอ้เจ้าใหญ่เหลือแขนกัน
ในแต่เนาะเฮ็ดนี่เนาะ
<laughs>
ถ้ากันเด้
ฮัดตัดงาไปพออย่าง
ดู มันใหญ่เหลือแขนกันน่ะ
ที่เห็นผายออกนี่
ในสวนยุคา
เออเป็นจันนี่
ไกลขี้เลย
มันมืดหน่อยเจ้า
วาง
นี่
ฝนจะ
ไว้เจ้า
ว่าไปปล่อยมาละกะ
ตกนะ
อืม
เอาไว้พุ่นเด็กฮะ
อากาศคือครึ้ม
อืมแล้วก็หายตรงแพงกันมา
ไว้ป้อนผูกเอง
<laughs>
มันเคยหันเดี๋ยวเฮ็ด ไงที่
เนี่ย
อันนี้ฮะเก็บ
ใหญ่แต่
เลยแม่ผูไปล้างน้ำบอลนั่นนาว
เจม
คือดอกแต่ดอกหว่าดอก
มา
ใหญ่ขนาด
มา
เก่งเต็มเด็กเนี่ย
แกงส้มแหละ
เอาหนมมาแจกกันละ
เก่ง
ต้มยำได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้มยำก็ได้ต้มลาบนั่นน่ะเออ
ได้หมดกันอีก
กะ
อืม
เนี่ย
ยำเอาลาต้มหม้อกาหวาน
ต้มหยาบต้มล้ำนั่นน่ะ
ต้มยำต้มลาบอีเปิ้นว่ะ
จุ้ยเนี่ย นี่สักกันนี่ไหม
คือใหญ่แต่นะดอก
ใส่กาน่ะ
ใหญ่และแขนก่อนน่ะ
กามุนมุนอยู่พุ่นเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์ดอกนี่ใหญ่ๆนี่ครับเด้อเนี่ย
อะไรนี่
น้อย
เจ้า
หวาน
นี่น้อย
พอดอก
ดอกเกียร์วิ
ใหญ่และแขนก่อน <laughs> แขนน้อยเดียวอ่ะโอ้
แต่การพวก นี่ล่างนะ เนาะล่างกันนะ
ใหญ่แต่นะ
เออมันเอาแกตั้งไหน
เอาไว้ให้ผมพูด
เหลือกันได้ก็จะ
เออมันเอาใส่เห็ด
มันมาได้ล่าง
ใส่อย่างกะ
มันเอาเปลี่ยนปูนเป็นอย่างเข้ากัน
มันเอาใส่อันนี้
มันเอาปิ้งเอ๋เอาปิ้งเอา
เพราะว่า
เห็ดเพียง
ต้มส้มเอาลาบ
ยังเอาเก็บไว้เหมือนเอาถึงล่างไว้จางที่ปูนที่
อืม
เออมันถึงเขา
หยังกำผิวเออ
มันพอหมดอ่ะ
โอ้ใหญ่แต่นะดอก
มันผิวเข้ากัน
หืม
ปูน
เริ่มบะเถิมดอก
เปิดแบงให้เบิ่มให้เลี้ยงอยากกิน แล้วบึดเอาเงาน่ะมาล่างก็เหมือนเงาติด
กินเออเดี๋ยวหน่อยใครเคยกินของเจ้านี่ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยเด้อเจ้าเด้อแบบคือเฮ็ดหยัง
เป็น กูปีอะ
เคยกินก็
เฮ็ดคนดง
แต่แต่ที่บ้านนี่เป็นห้องว่าเห็ดจั่นเจ้า โอ้ ดอกไงเหลือหน้าก่อนนะเจ้า
ทำให้บ้านใจ
หน้า นี่เจ้าใหญ่เหลือหน้าคนไปเก็บมาก่อนดู
พอเจ้าของไม่เก็บเลยอ่ะ
ดู
กินดิบละ
ใหญ่เหลือหน้าคนไปเก็บมากันนะ
มาเสียงว่าปูใส่ปูกันเสียง
คือดอกไงแต่นะ
ฮะผู้นั้นเออ
สาย เอาไปละ
ไปลาพ่อหมูกันนี่
เจ้า นี่หมอนี่ลักไปแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้จะเอาพี่ทายแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลักเปิดไปเนาะ
ถ้าท่านปอไปบ้านเลยจ้ะ
เขาลักไปหนึ่ง
แม่ไปไหลแจก
เขียวไปแจกเจ้ากินตันนี่เนาะมันดอกไงหมายไปเก็บอยู่กะ
ไปจ้ะ
ไปเก็บอยู่กะ
ตัดละให้มันเงาหนึ่งว่างกันได้เดี๋ยว
กะ
มันเอาไปมาเชียง
อ๋อไปเอาเสียงเดี๋ยวเจ้าไปไปเอาหำอยู่เนาะ
เออ เอามาเชียง
นี่กะกล้วยนี่กะกี้หมายเอาไป
เออเอาก๋วยนี่ไปใส่วันนี้มาเอาจ่าสบายนะเอ้าแม่ไว้ได้เชียงเชียง
เอากล้วย
มันหนักพี่กะแม่มันเจ็ดน้อยๆดอกไง
ฮะ ก็น่ากะ
เอาเอออันนั้นก็ก๋วยนี่เออเอาก๋วยมาได้ก๋วยใส่ได้อยู่ ยังมาเชียงเดี๋ยว
เออ เริ่มบะเทิม ใหญ่แหละแขนคนล่างกันน่ะ
ใหญ่อ่ะ
อืมเฮ็ดกระดอกใหญ่นี่ล่างก็ใกล้จะเสร็จละใหญ่แต่ใหญ่แต่นะเฮ็ดนี่เนาะโอ้โห <laughs> เต่าหน้าค้นเนี่ย อันก็ขอจบคลิปแต่อีกก่อนนะเจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามเจ้า ขอบคุณเจ้า
อืมงาม